หลวงพ่อเดิมพุทธสโรหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์ท่านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2403 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านได้อุปสมบทที่วัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีและได้กลับมาจำพรรษาที่วัดหนองโพศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาวิทยาคมกับพระเกจิอาจารย์หลายท่านจนได้ชื่อว่าเป็นผู้เรืองวิทยาอาคม แต่สิ่งที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมนั้นก็คือท่านเป็นพระที่มีความเมตตาและเป็นพระนักพัฒนาสร้างศาสนสถานถาวรวัตถุทั้งในชุมชนและภายในวัดรวมทั้งปฏิสังขรณ์วัดต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอื่นๆไว้อีกมากมายเปรียบเสมือนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวบ้านตลอดช่วงชีวิตของท่านได้สร้างประโยชน์ไม่เคยหยุดหย่อนจนกระทั่งชราภาพและอาพาธหลวงพ่อเดิมมรณภาพในปีพุทธศักราช 2494 สิริอายุ 91 ปี 71 พรรษา สิ้นอายุไขในรัชสมัยรัชกาลที่ 9 ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นพระอริยสงฆ์6แผ่นดิน หลวงพ่อเดิมพุทธสโรหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์ท่านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2403 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านได้อุปสมบทที่วัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีและได้กลับมาจำพรรษาที่วัดหนองโพศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาวิทยาคมกับพระเกจิอาจารย์หลายท่านจนได้ชื่อว่าเป็นผู้เรืองวิทยาอาคม แต่สิ่งที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมนั้นก็คือท่านเป็นพระที่มีความเมตตาและเป็นพระนักพัฒนาสร้างศาสนสถานถาวรวัตถุทั้งในชุมชนและภายในวัดรวมทั้งปฏิสังขรณ์วัดต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอื่นๆไว้อีกมากมายเปรียบเสมือนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับชาวบ้านตลอดช่วงชีวิตของท่านได้สร้างประโยชน์ไม่เคยหยุดหย่อนจนกระทั่งชราภาพและอาพาธหลวงพ่อเดิมมรณภาพในปีพุทธศักราช 2494 สิริอายุ 91 ปี 71 พรรษา สิ้นอายุไขในรัชสมัยรัชกาลที่ 9 ท่านจึงได้ชื่อว่าเป็นพระอริยสงฆ์6แผ่นดิน หลวงพ่อเดิมพุทธสโรหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์ท่านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2403 ตรงกับรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ท่านได้อุปสมบทที่วัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีและได้กลับมาจำพรรษาที่วัดหนองโพศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาวิทยาคมกับพระเกจิอาจารย์หลายท่านจนได้ชื่อว่าเป็นผู้เรืองวิทยาอาคม แต่สิ่งที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงพ่อเดิมนั้นก็คือท่านเป็นพระที่มีความเมตตาและเป็นพระนักพัฒนาสร้างศาสนสถานถาวรวัตถุทั้งในชุมชนและภายในวัดรวมทั้งปฏิสังขรณ์วัดต่างๆในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอื่นๆไว้อีกมากมายเปรียบเสมือนเป็นร่มโพร่มไทรให้กับ